สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แอนอีกครั้งในวิชาการงานอาชีพค่ะ และในวันนี้นะคะ เด็กๆทุกคนจะได้เริ่มเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ค่ะ เรื่องงานประดิษฐ์สร้างสรรค์ พร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆทุกคนทราบไหมคะว่า งานประดิษฐ์หมายถึงอะไร ถ้าใครยังไม่ทราบ เรามาฟังกันเลยค่ะ งานประดิษฐ์หมายถึง การนำเศษวัสดุหรือวัสดุชนิดต่างๆ มาดัดแปลงและประกอบกัน ให้เกิดประโยชน์เป็นของเล่น ของใช้ หรือของประดับตกแต่งภายในบ้านของเราก็ได้นะคะ งานประดิษฐ์นั้นมีความสำคัญอย่างไรบ้าง เรามาฟังกันเลยค่ะ 1. ฝึกความคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆนะคะ 2. ทำให้เด็กๆใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ 3. อาจเป็นช่องทางที่เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวของเด็กๆนะคะ 4. ทำให้เด็กๆมีของเล่น ของใช้ ของประดับตกแต่งภายในบ้านเพิ่มมากขึ้นค่ะ 5. ช่วยให้เด็กๆประหยัดรายจ่ายภายในครอบครัวด้วยนะคะ และ 6. เด็กๆได้นำเศษวัสดุเหลือใช้ภายในบ้าน มาดัดแปลงสร้างสรรค์ เกิดเป็นของเล่นของใช้ของเราเองด้วยค่ะ ประเภทของงานประดิษฐ์แบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 ประเภทใช้เป็นของเล่น ของเล่นเหล่านี้อาจจะเกิดจากผู้ใหญ่ภายในครอบครัวสร้างขึ้นให้เด็กๆ หรือเด็กๆสามารถสร้างขึ้นเองได้ค่ะ เช่น งานปั้น หรือการพับกระดาษนะคะ ต่อไป 2. ประเภทของใช้ ซึ่งของใช้นี้อาจจะใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ค่ะ เช่น การสานตะกร้า การปั้นดินเผา หรือการเย็บผ้าให้เป็นชุดต่างๆนะคะ และสุดท้าย ประเภทงานตกแต่งค่ะ เด็กๆสามารถตกแต่งเองได้ เช่น การทำกรอบรูป หรือการประดิษฐ์ดอกไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์นะคะ ชิ้นที่ 1 ค่ะ กรรไกร กรรไกรมีไว้เพื่อตัดกระดาษและตัดผ้าให้ขาดออกจากกันนะคะ กรรไกรเป็นของมีคม เด็กๆควรใช้ด้วยความระมัดระวังค่ะ ชิ้นที่ 2 คือกาวนะคะ กาวมีไว้ติดกระดาษหรือติดผ้า ติดไม้ชิ้นเล็กๆค่ะ ในการใช้กาวเมื่อเราใช้เสร็จแล้วต้องปิดฝาให้สนิทนะคะ ป้องกันกาวแห้งนั่นเองค่ะ ต่อไปชิ้นที่ 3 คือดินสอนะคะ ดินสอมีเอาไว้เพื่อร่างแบบออกแบบ หรือขีดเขียนบนสิ่งที่เราประดิษฐ์นั่นเองค่ะ ต่อไปชิ้นที่ 4 ค่ะ ดินสอสีหรือสีไม้ มีไว้สำหรับระบายสีภาพ และตกแต่งผลงานเพื่อให้เกิดสีสันสวยงามนะคะ และสุดท้ายชิ้นที่ 5 ค่ะ ไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ มีเอาไว้เพื่อวัดขนาด และช่วยเป็นแนวขีดเส้นให้ตรงนะคะ การประดิษฐ์ของเล่น ของเล่นเป็นสิ่งของที่เด็กๆทุกคนชื่นชอบ ของเล่นมีหลากหลายประเภทนะคะ บางประเภทช่วยให้เราเกิดความสนุกสนาน บางประเภทช่วยให้เรามีความเพลิดเพลิน หรือบางประเภทช่วยให้เรามีความรู้ ช่วยให้เราเกิดความคิดสร้างสรรค์ และนอกจากนั้นช่วยให้เราเกิดความคิดที่เฉลียวฉลาดเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ของเล่นชนิดต่างๆ มีวางขายตามท้องตลาดทั่วไปเยอะแยะมากมาย และในบางชิ้นมีราคาค่อนข้างสูง ถ้าเกิดเด็กๆซื้อแต่ของเล่น คุณพ่อคุณแม่ก็จะหมดตังไปกับของเล่นของเราใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้อาจารย์แอนจะพาเด็กๆประดิษฐ์ของเล่นค่ะ แต่เอ๊ะ วันนี้ให้เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ สิ่งของที่เด็กๆจะต้องเตรียมก็คือ 1. กระดาษ A4 สีขาวค่ะ 2. กาว 3. กรรไกร 4. สีไม้ เมื่อเด็กๆเตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว สัปดาห์หน้าเราจะมาประดิษฐ์ของเล่นกันนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์แอนขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้า แล้วเราจะมาประดิษฐ์ของเล่นไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย